ตอนนี้พรึบตบเท้าจะเข้าร่วมงานที่สำคัญการเมือง ธรรมนัสที่จะเป็นการประชุมของผู้นำประเทศ ซึ่งจะมีผู้นำประเทศที่มีชื่อเสียงและผู้นำประเทศที่มีความสำคัญในการดำเนินงานประเทศที่จะนั่งที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีที่จะเป็นผู้นำประเทศในอนาคต ที่จะเป็นผู้นำประเทศในอนาคต ที่จะเป็นผู้นำประเทศในอนาคต งานประชุมนี้จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองสิบแปด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีการประชุมของผู้นำประเทศที่มีชื่อเสียง และผู้นำประเทศที่มีความสำคัญในการดำเนินงานประเทศที่จะนั่งที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีที่จะเป็นผู้นำประเทศในอนาคต ที่จะเป็นผู้นำประเทศในอนาคต ที่จะเป็นผู้นำประเทศในอนาคต ผู้นำประเทศที่จะเข้าร่วมงานประชุมนี้มีความสำคัญมาก ทั้งในด้านการดำเนินงานประเทศ และการประชุมของผู้นำประเทศที่จะเป็นผู้นำประเทศในอนาคต ที่จะเป็นผู้นำประเทศในอนาคต ที่จะเป็นผู้นำประเทศในอนาคต ผู้นำประเทศที่จะเข้าร่วมงานประชุมนี้มีความสำคัญมาก ทั้งในด้านการดำเนินงานประเทศ และการประชุมของผู้นำประเทศที่จะเป็นผู้นำประเทศในอนาคต ที่จะเป็นผู้นำประเทศในอนาคต ที่จะเป็นผู้นำประเทศในอนาคต